สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาคำไขแก้ว อยู่ป สามทับสองค่ะ การเรื่องกระต่ายตื่นตูม กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ขณะที่นอนหลับอยู่นั้น มีลมพัดแรงทำให้ลูกแอปเปิ้ลหล่นลงมาที่พื้นใกล้ๆกับที่เจ้ากระต่ายนอนอยู่ กระต่ายตกใจตื่นขึ้น คิดว่าระเบิดลง ไม่ทันได้คิดให้ดีๆ จึงลุกขึ้นแล้วก็วิ่งไปอย่างสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย สัตว์ตัวอื่นๆในหมู่บ้านเห็นกระต่ายวิ่งมาจนเต็มกำลัง ดังนั้นจึงถามกระต่ายว่า รีบวิ่งไปไหนเพื่อนหูยาว เจ้ากระต่ายวิ่งมาพร้อมบอกว่า ระเบิดลงหนีเร็ว แต่มีหมีอยู่ตัวหนึ่งที่มีสติ แล้วบอกกับเจ้ากระต่ายว่า แค่ลูกแอปเปิ้ลมันร่วงหล่นมาเองจ้ะ ตกใจไปทำไม เมื่อรู้สาเหตุแล้วจึงไปบอกคนอื่นในหมู่บ้าน แล้วก็นำความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อย่าด่วนตัดสินใจ เพราะอาจจะทำให้เสียใจภายหลังได้ ขอบคุณค่ะ